Minecraft แต่ผมมองไม่เห็น โอเค ตอนนี้ผมก็เกิดมาแล้วและผมก็มองอะไรไม่เห็นเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่ายังมีส่วนที่ผมมองเห็นอยู่อย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้เป้าหมายในคลิปนี้ของผมก็คือการไปหาเพชรนะทุกคน ไม่แน่ผมเล่น Minecraft อยู่อาจจะมีอะไรอยู่ข้างหลังผมตอนนี้ก็เป็นได้ เราได้โต๊ะ craft มาแล้ว go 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 หาถ้ำกันหาถ้ำหาถ้ำตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่ไหน ใช่ มันคือถ้ำผมไม่มีอาหารด้วย ตอนนี้เราเหมือนอยู่ในเกมผีเลยทุกคน ผมกลับขึ้นไปข้างบนดีกว่า ท่านแน่อาตีไม่ได้อาตีไม่ได้โชะโชะเสียงแมงมุม เอาเอ้ย จังหวะนี้ครับจังหวะนี้เฮงน้องเฮงมองอะไรไม่เห็นเลยน้องเฮงมองอะไรไม่เห็นแมน เอ้ยธนูธนู ขอโทษขอโทษเอ้ยโอ้ยรอดได้ยังไงเลือดเหลือหนึ่งดวงไม่มีอาหาร หลบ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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดน อ่ะฮ่า
僕らは何回だってきっと、そう何年だってきっと、さよならとともに終わるだけなんだ。仕方がないよきっと。おかえり思わずこぼれた言葉は違うな。